สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมวิลเลียมนะครับ วันนี้วิลเลียมก็จะพามาดูกับเจ้า MG5 D Plus คันนี้นะครับว่ามีอะไรที่พิเศษบ้างมีอะไรที่น่าสนใจ แล้วก็มีแคมเปญดีๆอะไรบ้างนะครับ วันนี้วิลเลียมก็จะมานำเสนอให้คุณลูกค้าได้รับชมรับฟังกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคันนี้นะครับ MG5 ของเรานะครับเป็นรถนะครับทรงสปอร์ตคูเป้นะครับผมเครื่องยนต์ 1.5 เบนซินนะครับมาพร้อมเกียร์ CVT 8 สปีดนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยมันออกจะนุ่มนวลนะครับ การต่อเกียร์เนี่ย smooth มากๆนะครับผม เรารู้สเปคเครื่องยนต์กับเกียร์แล้วนะครับ เรามาดูในส่วนของการออกแบบดีไซน์ตัวรถดีกว่านะครับ คันนี้นะครับ สิ่งที่มองเห็นจากภายข้างหน้าเลยนะครับหนึ่งเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟแบบ LED projector นะครับ มาพร้อมไฟ daytime running light นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกระจังหน้านะครับ ดีไซน์แบบ Digital Burning Grille นะครับ ที่มาพร้อมกับโลโก้ MG นะครับ ดีไซน์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับผม เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ คันนี้ไม่ใช่รถเดิมๆแน่นอนนะครับ คันนี้มาพร้อมชุดแต่งซานโต้นะครับ ซานโต้นะครับ เอกลักษณ์ของเขาก็คือเขาจะเน้นนะครับ สีเดียวตัวรถตัดกับสีดำด้านนะครับผมทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพิ่มมิติทำให้ดูเกาะถนนนะครับ เพิ่มมิติทำให้รถดูกว้างดูเต็มมากขึ้นนะครับ คันนี้ชุดแต่งเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับคนที่อยากให้รถเนี่ยดูมีเอกลักษณ์นะครับ ดูมีความโดดเด่นนะครับผม ชิ้นต่อมานะครับ <coughs> เรื่องความปลอดภัยกันบ้างดีกว่า คันนี้นะครับเรามีกล้อง 360 องศาให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านกระจังหน้านะครับผมเรามีกล้อง 1 ตัวนะครับ ที่กระจกมองข้างเรามีกล้องมองข้างให้อีก 2 ตัวนะครับ แล้วก็ที่ด้านท้ายนะครับ เรามีกล้องถอยหลังให้อีกนะครับผม เรียกว่าสามารถมองได้รอบทิศทางรอบรถแน่นอนนะครับทำให้เพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณลูกค้าได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม ต่อมานะครับมองขึ้นไปนะคันนี้พิเศษอีกอย่างนะครับ เรา wrap หลังคาดำมาให้ด้วยนะครับ ก็คือ เมื่อเรามองสีรถนะครับ สีแดงนะครับ ตัดกับหลังคาสีดำนะครับ ที่มี panoramic ขออภัยครับที่มีซันรูฟนะฮะทำให้รถเนี่ยมันกลืนกัน แล้วก็มันเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความโดดเด่นให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านบนกันไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันดีกว่าว่าคันนี้มีอะไรที่พิเศษและโดดเด่นบ้างนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมแม็กนะครับนายานะครับผมแม็ก 18 นะครับ มาพร้อมกับยางคอสมิกนะครับซีรีส์ยางคือ 235 40 R18 นะครับ ด้วยซีรีส์ยางนี้ด้วยแม็กนี้นะครับทำให้ซุ้มล้อนะครับ มันดูเต็มนะครับ มันดูมี fitment ที่ ลงตัวนะครับ แล้วก็ ลายในของแม็กเนี่ยเป็นสีแดงซะด้วยนะครับทำให้มันเข้าตัวรถและมันดูไปด้วยกันได้นะครับ ต่อมาดีกว่า เรามาดูชิ้นนี้นะครับ เป็นชิ้นลิ้นข้างนะครับผม อันนี้ก็สไตล์ของซันโต้นะครับ เป็นแดงตัวรถตัดกับดำด้านนะครับ เพิ่มความ สปอร์ตนะครับ แล้วก็เพิ่มมิติทำให้รถมันดูเต็มๆนะครับผมนี่นะฮะ มันดูติดพื้นนะครับ แต่ว่าการใช้งานผมบอกเลยว่ามันก็ยังใช้งานง่ายนะครับ ขับขี่นะครับไม่ได้ติดลูกระนาดหรือว่าไม่ได้ติดคางขึ้นลงชันๆ ไม่ติดแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับผม ต่อมาเรามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนท้ายนะครับที่เหลือนะครับผม ด้านท้ายนะครับ MG5 D Plus คันนี้นะครับ ก็ได้ชุดแต่งของ Santo นะครับ เราจะได้เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับแบบ 2 นะครับ 2 แง่งนะครับผม อันนี้ก็คือดีไซน์ของ Santo เลยสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมชุดกันชนหลัง Santo นะครับ ที่จะเน้นดำด้านเป็นหลักนะครับสำหรับชิ้นนะครับชิ้นนี้นะครับ มาพร้อมท่อนะครับครอบโครเมียมนะครับผมก็เพิ่มความสปอร์ตเพิ่มความหรูหราให้กับคุณลูกค้านั่นเองนะครับ โดยดีไซน์เดิมๆของรถคันนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟ LED ตอนหลังนะครับ ที่มาแบบ leopard claw นะครับหรือว่ากรงเล็บเสือดาวนั่นเองนะครับ สวยๆเลยนะครับผม แบบนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับราคาอยู่ที่ 679,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมบอกเลยว่า MG5 D Plus ตอนนี้นะครับ เป็นรุ่นที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับของ MG5 นะครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาดูภายในกันต่อเลยดีกว่าครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมวิลเลียมก็เข้ามาอยู่กันภายในรถ MG5 คันนี้แล้วนะครับ บอกได้เลยว่าดีไซน์ภายในเนี่ยของเขาไม่ธรรมดานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะครับ เข้ามาก็สามารถใช้งาน เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ใช้งานดูข้อมูลต่างภายในรถยนต์ผ่านพวงมาลัยได้เลยนะครับ หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่นะครับผม หน้าจอแดชบอร์ดนะครับที่แสดงข้อมูลเป็นสีนะครับดิจิตอลนะครับ อันนี้มีมาให้เต็มๆนะครับ ดีไซน์นะครับ hotkey ต่างๆนะครับดีไซน์ได้สวยมากคันนี้เป็นดีไซน์แบบเปียโนนะครับผม เรามองลงมาอีกนิดนึงเราก็จะเห็นช่องแอร์นะครับ ช่องแอร์ตำแหน่งนี้นะครับ ดีไซน์แบบ diamond นะครับ ก็สวยๆเลยนะครับ เขาจะมีเป็นในส่วนเพจ silver silver ตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มความหรูหราเพิ่มความ luxury ให้กับคุณลูกค้าได้ดีเลยนะครับ เรามองลงมาอีกนิดนึงเราจะเห็นช่องเสียบชาร์จ USB นะครับ2ช่อง ก็จะใช้งานได้ในส่วนของ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Easy Connect ของ Android นะครับผม ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานกันได้แบบสะดวกสบายนะครับ คันนี้นะครับ MG5 D Plus นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Sunroof มาให้ด้วยนะครับ แบบว่าใครที่ไปต่างจังหวัดนะครับ อยากรับลมอยากรับ แสงนะครับ เพิ่มความสว่างในห้องโดยสารนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆเพียงเปิดหลังคา Sunroof นะครับผม สำหรับคนที่กังวลเรื่องความร้อนนะครับ ผมบอกได้เลยว่าหลังคาซันรูฟเราเนี่ยเป็นกระจกที่ทำมาด้วยวัสดุกันความร้อนนะครับ แล้วออกกับผมวิลเลียมนะครับ วันนี้ผมติดฟิล์มเซรามิกกันความร้อนให้ด้วยนะครับ 80%ไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนนะครับ หายห่วงแน่นอน เรามองลงมาที่เกียร์กันบ้างดีกว่า เกียร์คันนี้อย่างผมบอกไปเป็นเกียร์ CVT 8 speed ให้ความนุ่มนวลนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะเร่งแซงเร่งเร็วนะครับ มีโหมดสปอร์ตมาให้ได้นะครับ เข้าเกียร์ D แล้วตบเข้าหาตัวนะครับ จะเป็นการทำงานของโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับ ส่วนคันนี้มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ มี Auto Vehicle Hold มาให้นั่นเองนะครับ ครบๆเลยนะครับ ดีไซน์เบาะภายในนะครับ คันนี้ก็บุหนังนะครับ เกรดพรีเมียมเลยนะครับ เป็นลวดลายแดงขาวตัดดำนะครับ ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับ ภายนอกสีแดงแล้วข้างในสีแดงด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้ สบายครับนั่งนุ่มนะครับผมที่วางแก้วนะครับ มีตัวหนีบมาให้ด้วยกันแก้วขยับนะครับ ก็ถือว่าให้มาดีมากๆเลยนะครับผม ที่เก็บสัมภาระตรงกลางอันนี้ค้างนะครับ ไม่ได้ลงนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้ครับ มีพื้นที่เก็บสัมภาระเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป สามารถใช้งานได้อย่างดีนะครับ เท้าแขนก็สบายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาคนขับนะครับ เท้าได้สบาย คันนี้ที่สำคัญเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนขับนะครับผม 6 ทิศทางนะครับ มีมาให้ด้วยในรุ่น D Plus นั่นเอง ยังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กันที่ที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า MG5 D Plus คันนี้กันแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า เป็นรถที่ไม่ได้เล็กเลยนะครับ ถึงแม้ว่าทรงเขาจะเป็นแบบสปอร์ตคูเป้นะครับ ผมสูง 175 headroom ผมยังเหลือนะไม่ติด คนนั่งก็สามารถนั่งได้ประมาณ 180 นะครับ ถ้าเกิน 180 อาจจะติดนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่าพูดได้เลยว่า knee room ยังเหลือเยอะๆนะครับ ผมสามารถ ขยับ knee room ได้เป็นฟุตนะครับ แล้วก็เบาะเรานั่งท่าปกติเนี่ยมันก็รอง ขาพอดีนะครับ ไม่เกิดการเมื่อยล้านะครับ หนังแบบเดียวกับข้างหน้าเลยนะครับ เป็นแบบพรีเมียมครับเกรดพรีเมียม แล้วก็บุ soft touch มาให้นะครับ อันนี้ถือว่าให้มาดีมากๆนะครับแอร์มีแอร์มาให้นะครับ เป็นแอร์1ช่องนะครับผมก็สามารถเย็นได้ทั่วถึงแน่นอนนะครับ ถึงแม้ว่ารถจะมีขนาดค่อนข้างกว้างนะครับ มีแอร์หลังมาให้แล้วอุ่นใจกว่าแน่นอนนะครับ มีช่องเสียบ USB อีก1ช่องนะครับ ตัวนี้ก็ใครจะชาร์จนะครับ ก็ชาร์จทีละคนไม่ต้องแย่งกันนะครับ อันนี้ แล้วก็ ด้านหลังของเบาะเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่เก็บเอกสารหรือที่เก็บสัมภาระมาให้ด้วยนะครับคันนี้ ใช้ได้ครับ มีที่ดึงมือด้วยครับ ใครไม่เมื่อยหรือว่ามือไม่รู้จะเอามือไว้ไหนก็สามารถโหนอันนี้ได้นะครับ สบายๆนะครับผม ที่พักหัวปรับได้ด้วยนะฮะตรงนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ปรับได้ถอดได้นะครับ ใครไม่ชอบถอดได้ใครอยากปรับสูงต่ำปรับได้ครับตรงนี้สบายมากๆถ้านั่งนะครับก็นั่งสบายนะครับ ไม่ได้แบบ เมื่อยหรือไม่ได้เกร็งนะครับ คันนี้ แล้วก็มีอย่างหนึ่งผมอยากให้ดูนะครับ คันนี้พับเบาะได้นะครับ นี่คันนี้ครับ คันนี้พับเบาะได้ด้วยนะครับ ทะลุกับที่เก็บสัมภาระตอนท้ายเลยนะครับ ใครที่อยากขนของยาวๆนะครับ คันนี้ผมบอกว่าเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ สามารถพับเบาะ ผู้โดยสารตอนหลังได้ แล้วก็สามารถเก็บของทะลุกันได้เลยนะครับ เยี่ยมมากครับคันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันที่หน้ารถอีกหนึ่งทีครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้ารถ MG5 D Plus คันนี้กันอีกแล้วนะครับ ก็สีสวยๆอย่างนี้นะครับ ออปชั่นเยอะๆอย่างนี้นะครับ ความสะดวกสบายที่ผมได้กล่าวไปนะครับ สเปคต่างๆนะครับ ถ้าใครสนใจออกรถ MG นะครับ โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-326-8592 ครับ เบอร์นี้เลยครับผม หรือใครนะครับต้องการ ไม่สะดวกโทรนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาทางเพจได้นะครับวิลเลียมเอเลแกนนะครับ เพจที่กำลังโพสต์คลิปนี้อยู่นะครับผม สามารถทักเข้ามาในเพจได้เลยนะครับ เรามีทั้งแคมเปญดีๆนะครับ ส่วนลดดีๆ ของแถมดีๆรอคุณลูกค้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์เริ่มต้น 5%นะครับ ใช้เงินออกรถเพียง 24,990 บาทเท่านั้นเองนะครับผม แล้วก็ได้ของแถมจัดเต็มอย่างนี้เลย หรือว่าเลือกรับดอกเบี้ยต่ำก็ได้นะครับ ยังไงถ้าสนใจนะครับ โทรมาคุยกันก่อน โทรมาสอบถามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมนะครับวิลเลียมเอเลแกนแล้วก็เจ้า MG5 D Plus ราคา 679,000 บาทคันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ